สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อพึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ค่ะเอ่อเราเคยมีปัญหาไม่ไม่ไม่มีความมั่นใจค่ะในเรื่องของอกหน้าอกของเราอะนะคะ แต่ก็ตอนนี้ค่ะเอ่อโชคดีมากๆค่ะ ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า เอ็ม โอ โอ ดี อะค่ะเพิ่งลองมาแล้วค่ะประมาณเอ่อหนึ่งกล่องอะค่ะ เรารู้สึกว่าหน้าอกเราอะค่ะกระชับมากขึ้น รู้สึกได้เลยอะค่ะ แล้วก็เรามีความรู้สึกมั่นใจมากๆเลยอะค่ะที่ที่เอ่อได้มาลองตัวนี้แล้วมันทำให้เรามีผลลัพธ์เรื่องเรื่องของหน้าอก แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ เอ็ม โอ โอ ดี มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ